ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยะชิเม ภิกขเว ธัมมาสารานิยา ปิยะกะระณา ปุรุกะระณา สังคะหายะ อวิวาทายะ สามัคคิยา เอกีภาวายะ สังวัตตันตีติ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง กราบนมัสการพระราชธรรมนิเทศ หรือหลวงพ่อพยอมกัลยาโณ ที่เคารพเป็นอย่างสูง กราบนมัสการพระเถรานุเถระ พระอาจารย์และพระนวกะทุกรูป เจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน ที่ได้มาร่วมฟังธรรมกันในวันนี้ วันนี้อาตมาภาพ พระปุณณกร ปุณณโก จักได้มาแสดงพระธรรมเทศนาว่าด้วยเรื่องธรรมะที่ทำให้คิดถึงกัน เพื่อเป็นเครื่องประดับประคับประคองฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมี อนุโมทนาบุญกุศลราศีของญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้มาขวนขวายบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลในวันนี้ ซึ่งเป็นวันพระวันฟังธรรม เป็นการพัฒนาจิตใจญาติโยมทั้งหลายก็ได้ถือโอกาสมาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลที่วัดแห่งนี้ทำให้รู้สึกสบายใจ ไม่รุ่มร้อนพักผ่อนจิตใจจากข่าวที่ทำให้เกิดความกังวลใจ เช่นข่าวอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม แม่ตั๊กข่าวน้ำท่วม ข่าวการเมือง การแสดงออกนั้นเต็มไปด้วยสาราณียธรรม 6 ประการ ดังที่ได้ยกขึ้นมาเป็นนิเขปบทเบื้องต้นนั้น ก็จะไม่เกิดความวุ่นวาย สาราณียธรรม 6 ประการ ดังพระบาลีนิเขปบทเบื้องต้นว่า ยะชิเม ภิกขเวธัมมาสาราณียาเป็นต้น แปลความว่าภิกษุทั้งหลายธรรม 6 ประการเหล่านี้ทำให้คิดถึงกัน ทำให้รักกัน ทำให้เคารพกัน ทำให้คบกับใครก็ไม่ทะเลาะกัน เกิดความสามัคคีกัน มีเอกภาพรวมทั้ง 6 ประการนี้เป็นกาวใจเชื่อมคนในครอบครัวให้รักกัน ให้เป็นหนึ่งอันเดียวกัน เชื่อมคนในวัดให้รักกัน เชื่อมคนในที่ทำงานให้สมัครสมานสามัคคีกัน เชื่อมคนในประเทศทั้งประเทศให้เป็นไปเพื่อพลังที่ยิ่งใหญ่อันเกิดจากความกลมเกลียวกัน ฉะนั้นธรรมนี้จึงเรียกว่าเป็นเมตตามหานิยม ใครมีธรรมเหล่านี้จะมีเสน่ห์เป็นที่รักของปวงชน เจ้านายผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นที่รักผูกติดสนิทมิตรสหายสัมพันธชน ปกติเรามักจะไปหาวัตถุมงคลภายนอกเอามาเสริมเพิ่มเสน่ห์เพิ่มเมตตามหานิยมให้กับตนเอง หาสาลิกาลิ้นทองบ้าง ไปหาคาถาศักดิ์สิทธิ์บ้าง เสกให้คนรักคนหลงงมงายมาชอบ แต่สิ่งเหล่านั้นไม่นานมันก็ไม่ยั่งยืน เพราะพื้นฐานคือคุณงามความดีในตัวเรา ถ้าเรามีคุณงามความดีในตัวเรา ไม่จำเป็นต้องทำของขลังของศักดิ์สิทธิ์ คนก็มารักมาชอบมาเมตตา เพราะเราเป็นคนมีธรรมเป็นเครื่องคุ้มครอง มีสุภาพสตรีท่านหนึ่ง อยากจะให้สามีรักเลยไปขอสาลิกาลิ้นทองจากพระรูปหนึ่ง แล้วบอกกับพระรูปนั้นว่าพักนี้สามีไม่ค่อยกลับบ้านเลย กลับบ้านก็ดึกหรือบางทีก็ไม่กลับเลย กังวลใจอยากจะให้พระรูปนั้นช่วยทำอย่างไรดีให้สามีกลับบ้านแล้วก็กลับมารักใคร่กันเหมือนเดิม พระรูปนั้นก็ให้ว่านมหาเสน่ห์ไปบอกว่าให้อมไว้ เวลาสามีกลับบ้านดึกทีไรห้ามพูดคำหยาบให้พูด ให้ยิ้มอย่างเดียว เวลาพูดไม่ดีเนี่ยภาษาคาถาจะเสื่อม ว่านมหาเสน่ห์ก็จะไม่ใช่สาริกาลิ้นทอง สุภาพสตรีท่านนั้นก็ลองทำตาม ปรากฏว่าสามีแปลกใจ อุตส่าห์หาเรื่องกลับมาแกล้งเหมือนเดิม กลับดึกภรรยายังยิ้มเฉยอยู่ได้เกิดความเห็นอกเห็นใจ เปลี่ยนใจมาประพฤติตัวดีเหมือนเดิม อันนี้ไม่ใช่เพราะว่าว่านนั้นศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นเพราะว่าพระรูปนั้นให้อุบายในการปฏิบัติธรรม ตามเมตตามหานิยม 6 ประการดังต่อไปนี้ 1. เมตตากายกรรม อยากให้ใครรักอยากให้ใครชอบต้องปฏิบัติต่อเขาด้วยความหวังดีสุภาพอ่อนโยน ไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายกัน สุภาพสตรีท่านนั้นไม่บ่นไม่ด่าไม่พูดคำหยาบ ยิ้มลูกเดียว ด้วยการยิ้มแสดงถึงเมตตากายกรรมไม่พูดแต่หน้ามีเมตตามีความน้ำรัก มีความบ่งบอกว่าเป็นคนใจดี เด็กที่เข้าหาผู้ใหญ่ถ้าผู้ใหญ่ทำหน้าบึ้ง ทำตาดุใส่เด็กก็ไม่อยากจะเข้าใกล้ แต่ถ้าหากว่าเรามีเมตตากายกรรมยิ้มแย้มแจ่มใส หากเป็นแม่ค้าใครมาขอต่อราคาเราก็ไม่ทำหน้าบึ้ง ถือว่าลูกค้านั้นคือผู้สำคัญที่สุด เขาเข้ามาสนใจสินค้าเราก็ดีแล้ว เป็นข้าราชการเป็นพนักงาน มีคนมาติดต่องานมาถามดีกว่าเขาไม่มาเลย ยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าตำรับตำราที่ว่าบุพภาสี ทักเขาก่อนอุตตานะมุขี หน้าบอกบุญ คือหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนี่เรียกว่ามีเมตตากายกรรม 2. เมตตาวจีกรรม ทักเขาก่อนด้วยภาษาดอกไม้ สุภาพอ่อนโยนอย่างนี้ก็เรียกว่าผูกใจแล้ว สุภาพสตรีที่พูดไพเราะกับสามีก็เป็นอุบายที่พระรูปนั้นให้ว่านไปอม เพื่อที่จะได้ไม่หลุดคำหยาบหรือคำไม่ดีออกมา กลายเป็นคนมีเสน่ห์เพราะมีเมตตาวจีกรรม 3. เมตตามโนกรรม คิดดีหวังดี บางทีคนเราไม่ค่อยพูดนั่งอยู่เฉยๆดูแล้วหน้าก็บอกว่าไม่รับบุญ ไม่เบิกบาน เพราะว่าจิตใจไม่ดี จิตใจเหมือนน้ำที่ขัง มันไม่ได้ระบายมันก็เน่า มันไม่ได้ระบายมันก็เน่าเหมือนกาลีสัง คนที่เก็บกดคนที่มีปัญหามากใครก็ไม่อยากจะเข้าใกล้ เพราะกลัวโรคของความทุกข์จะติดต่อ ไม่คิดถึงใครคิดแต่ปัญหาของตนเอง ไม่คิดถึงเรื่องคนอื่น คบกับใครก็ลำบาก ถ้าหากว่าเราลองเปิดใจคิดถึงคนอื่นบ้าง มองปัญหาเขาบ้าง บางทีปัญหาของเราก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรไปมากนัก ปวดหลังของเรานี่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่เพื่อนบ้านลูกป่วยจะตายหาอยู่แล้วนี่สำคัญกว่า เราไม่ค่อยได้สนใจ เราไม่ค่อยได้สังเกต เพราะเรามัวแต่เห็นแก่ตัว การมีเมตตามโนกรรมทำให้เราเป็นคนไม่เห็นแก่ตัว เอาใจเขามาใส่ใจเรา คำว่าเมตตามโนกรรมแปลว่าคิดถึงกันด้วยความหวังดี หวังว่าเขาจะไม่เจ็บไม่ป่วย โจรขึ้นบ้านเพื่อนบ้านเพราะเราไม่มีเมตตาความหวังดีกัน ไม่ได้เป็นหูเป็นตาช่วยสอดส่องดูแล ใจจืดใจดำไม่มีเมตตาปล่อยให้เขามีความทุกข์อยู่ได้อย่างไร ช่วยกันเป็นหูเป็นตาแจ้งตำรวจ ไม่ใช่ไปช่วยกุลีกุจอยกตู้เย็นนั้นใส่รถโจรไปด้วย อย่างนี้เรียกว่าไม่ได้มีเมตตาทั้ง กายกรรมคือทางกาย วจีกรรมคือทางวาจา มโนกรรมคือทางใจ ถ้าเรามีธรรม3ข้อนี้ ก็จะเป็นที่รักเป็นที่นิยมของคนทั้งหลาย 4 สาธารณโภคี การแบ่งปันอย่างทั่วถึง ไปรับประทานอาหารร่วมกันในเวลากลางวัน ไปเลี้ยงเขาวันนี้ วันต่อมาเขาก็เลี้ยงเรา เรียกว่าบริโภคอย่างเท่าเทียมกัน มีทุกข์ร่วมทุกข์ มีสุขก็ต้องร่วมสุข ดังที่รัชกาลที่ 5 ทรงเป็นพระปิยมหาราช เพราะทรงกระจายการพัฒนาไปต่างจังหวัด สมัยก่อนต่างจังหวัดนั้นล้าหลัง นั่งเรือไปกว่าจะถึงเขาเรียกว่ากันดาร ไปเขมร ไประนอง ไปสุพรรณ เป็นเรื่องที่ลำบากลำบน การพัฒนาไปไม่ถึง แต่สมัยนี้นั้น รัชกาลที่ 5 มีรถไฟไปถึงโคราช กระจายความเจริญ ฉะนั้นการพัฒนาประเทศท่านจึงได้สร้างถนนหนทาง สมัยก่อนมีเรือ สมัยนี้มีรถไฟความเร็วสูง High Speed Train และไม่ใช่เฉพาะรถไฟความเร็วสูง ยังมีรถไฟฟ้ามหานครด้วย รัชกาลที่ 5 ท่านทำเป็นแบบอย่างเอาไว้ สร้างรถไฟมา 100 ปีแล้ว ถนนหนทางนั้นเอาไว้สำหรับรถยนต์ราคาแพงๆ การขนส่งมวลชนแบบรถไฟมันต้องเป็นแบบรางคู่และไม่ใช่วิ่งช้าอยู่อย่างนี้ รัชกาลที่ 5 ทรงมองการไกล ท่านมีสาราณียธรรมในเรื่องสาธารณโภคีดีเหลือเกิน ฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีเมตตา เราก็จะไม่หวง แต่เราจะแบ่งปัน ทุกวันนี้เกิดปัญหาการแย่งอาหารกันกิน แย่งถิ่นกันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาส แย่งอำนาจกันเป็นใหญ่ แย่งมีอำนาจก็ไม่แบ่งปันกันบ้าง เรียกว่าผูกขาด พอผูกขาดก็ด่ากันไปมา โต้ตอบทางวาจาไม่เป็นผลก็ไปต่อกันในโลกออนไลน์ เขาใช้สื่อในที่ลับไม่มีเมตตาวจีกรรมทางอินเทอร์เน็ต เขียนด่ากัน จะไปบอกเขาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ บางทีเราต้องพิจารณาให้รอบด้านก่อน ถ้าไปด่าว่าใครคุณก็ขาดเมตตาวจีกรรม เพราะฉะนั้นญาติโยมต้องดูแลลูกหลานเหมือนกัน วจีกรรมสมัยนี้ แสดงออกแต่ไม่ใช่ต่อหน้าเท่านั้น ลับหลังทางสื่อก็ทำกันได้ ด่ากันได้ และทำกันไปทำไมก็ไม่รู้ มีแต่ทำให้เกลียดชังกัน คนไทยด้วยกันทำไมต้องมาว่ามาร้ายกัน ฉะนั้นเราต้องมีเมตตากายกรรม วจีกรรม มโนกรรมต่อสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ อยู่ในบ้านเดียวกันไฟในอย่านำออก ไฟนอกอย่านำเข้า เป็นสามีก็อย่าเอาภรรยาไปนินทานอกบ้าน เป็นภรรยาก็อย่าไปตั้งวงนินทาสามีอยู่นอกบ้าน มีปัญหาก็เก็บไว้ข้างใน ลูกของเราเองกล่าวตักเตือนเอง อย่าไปประจานนอกบ้าน 5. ศีลสามัญญตา แปลว่าปฏิบัติต่อกันอย่างเสมอเท่าเทียมกัน ใช้กฎกติกาเดียวกัน ไม่ใช่ว่าเวลาสอนลูกสูบบุหรี่มันไม่ดีมีโทษ สอนไปเด็กมันก็ไม่เชื่อเพราะพ่อแม่มันยังสูบบุหรี่อยู่เลย อย่างนี้เรียกว่าปฏิบัติอย่างไม่เท่าเทียมกัน บอกกับลูกว่าพูดคำหยาบคายมันไม่ดี แต่ตัวเองพูดสบถทุกคำ ด่าทุกคำ แล้วมันจะไปมีผลที่ไหน ถ้าเราจะบอกให้คนอื่นทำความดีเราต้องทำความดีด้วย ถ้าจะสอนลูกสอนหลานให้ตื่นแต่เช้าเราก็ต้องตื่นแต่เช้าด้วย สอนให้รู้ทำให้ดูอยู่ให้เห็น อย่าดีแต่พูด ถ้าเราทำอย่างนี้จะมีผลทางนั้นแม้กระทั่งในวัด พระเถระทำเป็นแบบอย่างในเรื่องนั้นเรื่องนี้ พระผู้น้อยก็จะคิดทำตาม จงเอาเยี่ยงกาแต่อย่าเอาอย่างกา เอาเยี่ยงกาคือกามันตื่นเช้า แต่อย่าไปเอาอย่างกาเพราะกามันขี้ขโมย อย่างนี้เรียกว่าขาดศีลสามัญญตา ฉะนั้นเราต้องมีความยุติธรรม ดังบาลีที่ว่าปักคันเหปักขหาละหัง ยกย่องคนที่ควรยกย่อง นิคันเหนิคหาละหัง ข่มคนที่ควรข่ม จะต้องมีความเป็นธรรม น้ำผึ้งหยดเดียวก็ทำให้ทะเลาะกันได้ การที่เราเข้าใจผิดคิดกันไปคนละอย่าง ความจริงเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่ไปพูดโมเมใส่ร้ายกันจนเขาเข้าใจกันไปในอีกเรื่องหนึ่ง เรียกว่าขาดข้อที่6 6 ทิฏฐิสามัญญตา ความเห็นตรงกัน ถ้าความรู้สึกนึกคิดกันไปคนละทาง เหมือนคู่ครองสามีภรรยา ค่านิยมต่างกัน การศึกษาต่างกัน พูดกันก็ไม่รู้เรื่อง เลยไม่หันหน้าเข้าหากัน ไม่ได้คุยกัน ถ้าเกิดเรื่องนี้ เรียกว่าขาดข้อที่ 6 อยู่ด้วยกันยากเพราะไม่อยากจะคุยกันแล้ว พูดกันก็ไม่รู้เรื่อง พูดกันทีไรวงแตกทุกที แต่ไม่มีใครฟังใคร เขาเรียกว่ามีอคติบังตา ในที่สุดความเห็นก็ไม่ลงรอยกันไปในทิศทางเดียวกัน เพราะขาดข้อที่ 6 คือความเห็นไม่ตรงกันพูดกันไปคนละทาง อย่างนี้เรียกว่าขาดทิฏฐิสามัญญตา ความเห็นไม่ลงรอยกันจึงมีเรื่องให้ทะเลาะกัน เพราะไม่มีเมตตาวจีกรรมไม่ได้พูดด้วยความไพเราะอ่อนหวานภาษาดอกไม้ ผู้ชี้แจงให้ฟังโปรดตั้งสติแล้วฟังอย่างไม่มีอคติ ก็จะไม่โกรธกัน ต้องมีเมตตากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมจึงจะคุยกันรู้เรื่อง สังคมที่เกิด สามัคคีปรองดองจะต้องมีธรรม6ประการดังที่กล่าวมา ในสมัยโบราณพระพุทธเจ้าตรัสสอนเรื่อง ชาดกไว้ดังนี้ นกกระจาบฝูงหนึ่ง มีนกกระจาบหลายตัวไปหากินรวมกัน แต่ว่าโดนนายพรานจับไปฆ่าบ่อยๆ ขณะที่กำลังกินข้าวเปลือกนายพรานมาวางล่อไว้ในที่โล่ง นายพรานซุ่มอยู่ในพุ่มไม้ เหวี่ยงตาข่ายมาคุมนกกระจาบ นกกระจาบโดนจับลงหม้อแกงทีละกลุ่มสองกลุ่ม นกกระจาบที่เป็นหัวหน้าบอกว่า ถ้าเราปล่อยไว้เป็นแบบนี้เราตายหมดฝูงแน่ เอาอย่างนี้เรามาสามัคคีกัน มีเมตตามโนกรรมคือหวังดีต่อนกกระจาบด้วยกัน ทุกตัวถึงจะเป็นศัตรูก็หวังดีต่อเขา เราพูดจากันดีๆต่อกัน เป็นพวกเดียวกันและเกิดเมตตากายกรรมทำดีต่อกัน มีอาหารก็แบ่งปันกันเป็นสาธารณโภคี มีความเท่าเทียมกันและปรับความเห็นให้ตรงกัน นี่คือความอยู่รอดของหมู่นกกระจาบ เรามีศัตรูตัวเดียวกันก็คือนายพราน นายพรานคือศัตรูของเรา เราต้องอยู่ร่วมกันต่อสู้กับนายพราน ปรับความเห็นหรือความคิดให้ตรงกัน อย่างนี้ หัวหน้าซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์บอกว่าเราฝึกบินไปพร้อมกันขึ้นลงพร้อมกัน วันใดก็ตามที่นายพรานเหวี่ยงตาข่ายมาคุมพวกเรา เราก็จะบินขึ้นพร้อมกัน พอตกลงกันอย่างนี้เรียกว่ามีทิฏฐิสามัญญตาและมีศีลสามัญญตา คือบินพร้อมกัน ปรากฏว่าพอนายพรานเหวี่ยงตาข่ายมาทีไร นกกระจาบฝูงนี้บินขึ้นพร้อมกัน นายพรานงงว่าไม่เห็นนกเอาตาข่ายขึ้นไปได้เลย นายพรานก็เสียใจ แต่นายพรานก็นึกในใจเอาเถิด จะคอยดูวันไหนที่นกมันแตกสามัคคีกันเมื่อไหร่เราจะจับกินให้หมด เราจะรอคอยวันนั้นที่นกมันแตกสามัคคีกัน และวันนั้นก็มาถึงจนได้ เมื่อนกกระจาบขาดเมตตากายกรรมคือนกตัวหนึ่งถลาลงไปเหยียบหัวนกอีกตัวหนึ่ง นกตัวนั้นไม่มีเมตตาวจีกรรมแล้วก็ด่าขึ้นมาทันที ทะเลาะกันอยู่แค่สองตัวในที่สุดก็แตกออกมาเป็นพวก เวลาบินก็เลิกบินพร้อมกันไม่มีศีลสามัญญตาแล้วก็ไม่มีทิฏฐิสามัญญตา แต่ละฝ่ายนึกในใจพวกเองเก่งก็บินไปฝ่ายเดียว ฝ่ายข้าบินไม่เก่ง ฉะนั้น ตาข่ายข้าก็ไม่ยกขึ้นไป นกกระจาบโพธิสัตว์บอกตัวเองว่า เราอยู่ไม่ได้แล้วเราไปดีกว่าอยู่ไปก็เสร็จนายพรานแน่ๆ ว่าแล้วก็พานกกระจาบแยกออกจากฝูงไปอยู่ตามลำพัง ฝ่ายนกกระจาบที่แตกกันเมื่อนายพรานเอาข้าวเปลือกมาล่อก็กินกันอย่างเพลิดเพลิน โดนตาข่ายคลุมไว้ปรากฏว่า ไม่ยอมรวมพลังกันบินขึ้นเหมือนก่อน จึงถูกนายพรานรวบจับเอาไปลงหม้อแกงหมด เรื่องนี้ก็เหมือนในสมัยกรุงศรีอยุธยาพระเจ้าเอกทัตกับพระเจ้าอุทุมพร แก่งแย่งกันเป็นใหญ่ไม่ช่วยกันสู้พม่า เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาอยู่คนละทางสองทาง ในที่สุดพม่าก็ยกทัพมา แล้วพญาตากสินที่เป็นนายทหารช่วยรบเห็นว่าถ้าเราอยู่ในกรุงศรีอยุธยาต่อไปคงพ่ายแพ้พม่าแน่นอน พระยาตากสินจึงตีฝ่าด่านหนีวงล้อมพม่าออกไป ในขณะที่ภายในกรุงศรีอยุธยามัวแต่ทะเลาะกัน จะยิงปืนใหญ่ใส่พม่าแต่ละทีต้องขอพระราชานุญาตก่อน กรุงศรีอยุธยาก็แตกเหมือนฝูงนกกระจาบ ในที่สุดกรุงศรีก็ถูกพม่า ในที่สุดกรุงศรีอยุธยาก็ถูกจับฆ่าหมด พระเจ้าเอกทัตหนีไปได้ไม่กี่วันอดข้าวก็สวรรคต ส่วนพระเจ้าอุทุมพรบวชเป็นพระไม่ยอมลาบวช มาช่วยรบ ก็ถูกพม่าจับไปเป็นเชลยอยู่ที่พม่า เมื่อฝูงนกกระจาบไม่สามัคคีกัน นกทั้งฝูงก็ย่อยยับฉันใดกรุงศรีอยุธยามัวแต่ทะเลาะกันแตกแยกกันก็ถูกเผาย่อยยับอยู่ฉันนั้น กรุงเทพมหานครมัวแต่ตีกัน ทะเลาะกันไม่นานก็อาจจะแตกเหมือนฝูงนกกระจาบก็ได้ ฉะนั้นถ้าไม่อยากเป็นเหมือนฝูงนกกระจาบ ต้องมีธรรม6ประการดังนี้คือ 1. เมตตากายกรรม ทำต่อกันด้วยความเมตตา อย่าไปทำร้ายกัน อย่าไปเข่นฆ่ากัน ยิ้มหากันเข้าไว้ 2. เมตตาวจีกรรม คือพูดจากันด้วยภาษาดอกไม้ต่อกัน อย่าด่ากันมากนัก พูดจากันดีๆ มีเหตุผล พูดแบบไพเราะเสนาะหู 3. เมตตามโนกรรม แผ่เมตตารักกัน คิดว่าเขาเป็นคนไทยด้วยกัน ทำไมต้องมาเข่นมาฆ่ามาปองร้ายกัน 4. สาธารณโภคี ไม่หวงสิ่งของ ได้ของสิ่งใดมานำมาแบ่งกันโดยชอบธรรม 5. ศีลสามัญญตา ปฏิบัติต่อกันอย่างยุติธรรม มีกฎหมายบังคับใช้เหมือนกัน อย่าไปมีหลากหลายมาตรฐาน 6. ทิฏฐิสามัญญตา ปรับทิฏฐิความเห็นให้ตรงกัน อย่าไปเอาทิฏฐิมานะเข้าใส่กันแล้วไม่ฟังกัน โดยเฉพาะที่สุดสำคัญคือให้อภัยกัน มีธรรม6ประการนี้ก็จะเกิดความมั่นคง ไม่แย่งอาหารกันกิน ไม่แย่งถิ่นกันอยู่ ไม่แย่งคู่กันพิศวาส ไม่แย่งอำนาจกันเป็นใหญ่บ้านเมืองนี้วัดนี้ก็จะน่าอยู่ และภัยต่างๆก็จะก้ำกายมาไม่ได้ เหมือนนกกระจาบที่รอดพ้นจากภัยของนายพรานเพราะมีสาราณียธรรม6ประการ ดังพรรณนามาพอสมควรแก่เวลาเทศนาปริโยสาเนในอวสานเป็นที่สิ้นสุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขอคุณพระศรีรัตนเมตไตรรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยอำนวยอวยพร ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญงอกงามไพบูลย์ยิ่งขึ้นในร่มธรรมแห่งองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปัทวันอันตรายทั้งปวง เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิญาณธรรมสาสมบัติ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดประชอบชอบประกอบด้วยธรรม ก็ให้ความปรารถนาเหล่านั้นจงพลันสำเร็จทุกประการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนาในสาราณียธรรมกถาพอสมควรแก่เวลา ขอสมมุติยุติลงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุพุทธสุโพธิตา สาธุความตรัสรู้ดีจริงของพระพุทธเจ้า สาธุธัมมสุธัมมตา สาธุความเป็นธรรมดีจริงของพระธรรม สาธุสังฆสุปฏิปติ สาธุความปฏิบัติดีจริงของพระสงฆ์ อาโห พุทโธ พระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาโห ธัมโม พระธรรมเจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาโห สังโฆ พระสงฆ์เจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาหังพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคตา ข้าพระเจ้าถึงแล้ว ซึ่งพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึง อุปาสิกันตังเทเสสิงภิกขุสังฆัสสะสัมมุขา ข้าพระเจ้าขอแสดงตน ว่าเป็นอุบาสิกา ในที่จำเพาะหน้าพระภิกษุสงฆ์ เอตังเมสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง พระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งของข้าพระเจ้าอันเกษม พระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งอันสูงสุด เอตังสรณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจเย เพราะอาศัยพระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่ง ข้าพระเจ้าพึงพ้นทุกข์ทั้งปวง ยะถาพะรังจเรยาหังสัมมาสัมพุทธศาสนัง ข้าพระเจ้าจะประพฤติซึ่งพระธรรมคำสั่งสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยสมควรแก่กำลัง ทุกขานิสารณเสวาภานิคิสังอานิ ขอข้าพระเจ้าพึงมี ส่วนแห่งพระนิพพาน อันเป็นที่ยกตนออกจากทุกข์ ในอนาคตกาลเบื้องหน้าโน้นเทอญ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.